น้องสาวอืมจ้ะ
สถานะโสดอุ้มจ๋า เราก็ไปคอมเมนต์
คือเราอะพี่น้องกันอะเนาะ เราก็จะทราบเรื่องราวมาตลอดระยะเวลาที่เขาคบหาดูใจกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อุ้มก็ ก็สนิทกับบ๊อบบี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม บ๊อบบี้เขาก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งทีเดียวเชียว เขาเป็นคนที่แบบรับได้ในสิ่งที่นิวเป็นทุกเรื่องแหละ อืม แต่ว่าในบางครั้งมันเรื่องของคนสองคนอ่ะ มันมีรายละเอียดเล็กน้อยที่มันเยอะมากกว่านั้นที่อุ้มก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปร่วงรู้ถึงเรื่องปัญหาส่วนตัวของเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ มารู้ก็คือน้องก็บอกว่าเออเขาสองคนก็แบบเหมือนตัดสินใจลดความสัมพันธ์ลงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็มีช่วงที่ลดความสัมพันธ์ลง แล้วก็พยายามที่จะปรับจูนกัน จนมาวันนี้แหละ <laughs> น้องก็มาแบบเออประกาศว่าโสด ก็คิดว่าเราทุกคนก็อยู่เป็นกำลังใจให้เขา ไม่ว่าเขาจะเลือกเลือกทางเดินแบบไหน อืม ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้
ก่อนหน้านี้เขามาปรึกษาหรือมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างไหมครับ
ปรึกษาค่ะ ปรึกษา ก็พี่น้องอะเนาะ ก็ปรึกษากันตลอด เขาก็จะเล่าให้ฟัง ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ เรื่องความรักอะ เราไม่สามารถตัดสินใจให้ได้ เราทำได้แค่ให้คำแนะนำ แล้วก็ปลอบใจเขาอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเขาจะเลือกจุดไหน ต้องเป็นจุดที่เขาอยู่แล้วเขามีความสุข ถ้าเขาอยู่แล้วเขาไม่มีความสุข คือนิวเป็นคนเก่งนะ นิวเขาแบกความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก เรื่องการเงินการงาน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีเรื่องของการกดดันหลายๆอย่าง ซึ่งบางทีคนภายนอกก็ไม่รู้อะค่ะว่าว่าเราเจออะไรบ้าง แต่เราเป็นพี่น้องเงี้ยเราก็จะรับรู้ถึงปัญหาตรงนั้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆค่ะ
แล้วเขา hurt ไหมคะเขา hurt ไหมหรือว่าแบบ
โอ้เมื่อกี้เพิ่งร้องห่มร้องไห้โทรมาร้องสะอึกสะอื้นเลย เฮิร์ตมากค่ะ
เราก็ให้กำลังใจ
เราก็ให้กำลังใจเขาว่าถ้าทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ย่อมดีเสมอแหละ ในเมื่อมันมันสุดสุดทางที่จะไปต่อแล้วเราก็ต้องถามเขาว่ามันสุดทางแล้วหรือยัง เธอสองคนแบบตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเป็นอารมณ์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วเนอะไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องราวข้างหน้าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าบางทีคนสองคนอาจจะโคจรกลับมาพบกันอีกก็ได้ หรืออาจจะกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกก็ได้นี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นครอบครัวก็ก็ได้โอบกอดน้องไว้ตรงนี้อะไรเงี้ย อืม
แจ้งว่าเป็นแผลสดเลยไหมคะหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาก่อนหน้านี้แล้ว
เอาจริงๆเขาก็เหมือนแบบมีมีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็เหมือนพยายามที่จะปรับเข้าหากันสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงอยู่ดีก็อ่าบอกว่าโสดเลยอะไรเงี้ย เพราะเหมือนวันก่อนอุ้มคุยกับน้องก็ยังยังแบบยังแต่ยังแบบยังให้โอกาสอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อืม
แต่จากที่เราได้พูดคุยกับเขาคือจบกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
จบกันด้วยดีค่ะ จบกันด้วยดี
เขาว่าตอนนี้คือความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีอยู่
โหเขาเครียดมากค่ะ เขาเขาเครียดมากๆเลยแหละ เพราะว่าไทก้าก็รักรักบ๊อบบี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องของแบบความรู้สึกที่เขาต้องแคร์ลูกด้วยอะเนาะอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ อืมเขาก็เป็นคนดีทั้งคู่อะค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะ ถึงจุดที่มันไปด้วยกันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มีเรื่องมือที่สามที่สี่อะไรเงี้ยค่ะอ๋อใช่ค่ะก็ กำลังทำคาเฟ่เทวาลัยอยู่ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นความใฝ่ฝันของอุ้มมาตั้งแต่นานแล้วแหละว่าคืออุ้มมาเป็นคนที่บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศองค์แม่ต่างๆใช่ไหมคะแล้วเราก็ไหว้เองบูชาเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้วจนวันหนึ่งอะเราก็ ทุกวันที่ไหว้เทพที่บ้านเนี่ยก็จะบอกว่าขอให้อุ้มได้มีบุญบารมีในการเผยแผ่บุญบารมีองค์พ่อองค์แม่นะขอให้หนูได้แบบได้เจอที่ที่แบบสามารถ ทำเป็นคาเฟ่เทวาลัยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยู่ๆก็ได้เจอตึกตึกหนึ่งซึ่งแบบ เขากำลังเซ้งพอดีปล่อยเซ้งพอดีเราก็คือเข้าไปคุยว่าเราคือแบบพอเข้าเราเราเข้าไปอ่ะมันเป็นตึกสี่ชั้นใช่ไหมคะแล้วข้างชั้นล่างเป็นร้านกาแฟตอนนี้เขาเป็นร้านกาแฟอยู่แล้วอุ้มก็ไปเทคโอเวอร์ร้านกาแฟเขามาแล้วก็คือเช่าทั้งตึกเลยแล้วตึกชั้นสี่เนี่ยแล้วอุ้มจะสร้างเป็นเทวาลัยแบบสวยๆเลยให้คนแบบไปสักการะบูชาอะไรนะคะก็เพิ่งตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะกำลัง renovate อยู่แต่ว่าเดี๋ยววันที่สิบหกเนี้ยจะเปิดในส่วนของคาเฟ่ข้างล่างก่อนก็จะมีอาหารมีพวกเบเกิล brunch breakfast อะไรเงี้ยค่ะชากาแฟอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชั้นบนเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งทำคิดว่าเทวาลัยน่าจะเปิดได้ประมาณมีนาคมค่ะแล้วอุ้มก็ไปบูชาองค์เทพเป็นเป็นหินน้ำนมแท้ๆมาจากอินเดียเลยค่ะ ใช่
อันนี้ก็คือเราเราศรัทธาผมว่าเราเราเลือกปางเองอะไรเองอย่างนี้
ใช่ค่ะเลือกเองจากจากคืออุ้มอะนับถือใช่ไหมคะจะมีพระแม่อุมาเป็นกับพระพระศิวะเป็นองค์ประธานที่ที่ที่ร้านอุ้มนะคะร้านชื่อว่า Lux Cafe ค่ะก็มาจากตัวอุ้มเองลักขณาใช่ไหมคะก็ใช้ว่า Lux Cafe แล้วก็ตัวเทวาลัยจะใช้คำว่าเทวารักษ์ ข้างบนเนี่ยก็จะมีองค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะองค์พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีพระนารายณ์แล้วก็พระแม่สรัสวตีค่ะเป็นองค์ที่เราบูชาเองทั้งหมดแล้วก็จะตอนนี้ก็ทุ่มทุนมาก สาหัสมากเหมือนกันกับการลงทุนครั้งนี้เพราะว่าไหนเราจะต้องสร้างเทวาลัยขึ้นมาด้วยแล้วก็ บูชาองค์เทพมาจากอินเดียด้วยแต่ละองค์ก็คือ ราคาแบบอืม
จะตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
พอประมาณเอาเอาเอาพอที่ไหวค่ะก็พอที่ไหวก็เจ็บตัวนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้อง renovate เรื่องของร้านด้วยค่ะเพราะว่าเราก็เปลี่ยนร้านรูปแบบมาไงรูปแบบเก่าเขาเป็นร้านชาใช่ไหมคะแต่ว่าทำเป็นเป็นกาแฟเป็นแบบหลายๆอย่างมี brunch มีครัวซองมีอาหารอร่อยๆอย่างเงี้ยให้แบบให้เวลาที่คนมาแล้วรอรอขึ้นไปไหว้เทวาลัยก็สามารถนั่งดื่มนั่งดื่มชากินข้าวกินอาหารข้างล่างได้เพื่อที่จะรอขึ้นไปทำพิธีบนเทวาลัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อุ้มจะมีหมอดูด้วย เพราะเราเองเป็นสายมูแล้วเราเป็นคนที่เชื่อเรื่องของหมอดูมากก็จะมีหมอดูที่จะนั่งดูอยู่ที่นั่นแล้วก็จะแบบเอออยากให้มันเป็นที่ที่ คนมาแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนกับว่าได้มาเจอกับองค์พ่อองค์แม่ที่คืออุ้มบอกไว้แล้วว่าอุ้มมีทุกวันนี้ได้อะเพราะอุ้มบูชาแล้วก็ศรัทธาท่านจริงๆอืม
เรียกว่าสี่ชั้นคือใช้คุ้มหมดเลย
ใช้คุ้มค่ะ ชั้นสองเราก็จะทำเป็น co-working space สามารถเช่าเป็นแบบว่าประชุมได้ เพราะว่าห้องเป็นห้องห้อง วี ไอ พี อย่างเงี้ยค่ะ เช่าเป็นห้องประชุมห้องเวิร์กช็อปได้ ส่วนชั้นสามมันทำเป็นออฟฟิศ เอาลูกไปนอนตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราต้องแบบทำงานอยู่ที่นั่นเยอะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เทวาลัยเนี่ยกำลังเริ่มทำค่ะ คิดว่าทุกอย่างน่าจะแล้วเสร็จเทวาลัยเปิดเดี๋ยวจะเชิญพี่ๆด้วยนะคะ ประมาณช่วงมีนาคมค่ะ แต่ว่าตอนนี้วันที่สิบหกเนี่ยสามารถไปอุดหนุนกันได้ ไปเปิดอุ้มเปิดร้านแล้วนะคะ ร้านกาแฟเปิดแล้วนะคะ ชื่อว่า Lux Cafe อยู่ตรงลาดพร้าวสามสิบห้าค่ะ
ตัวของเรียกนี่ก็คือมีเขาเรียกอะไรผ่านการปลุกเสกหรืออะไรมาแล้วที่คิดแล้ว
ต้องทำการปลุกเสกค่ะ แต่จะมีพราหมณ์มาทำพิธีปลุกเสกให้จากอินเดียค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีพิธีบวงสรวงปลุกเสกที่ ที่ร้านของเราเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ทำเลไหนครับเนี่ย
ลาดพร้าวสามสิบห้าค่ะ อยู่ปากซอยเลยค่ะ อยู่ริมถนนเลย เข้ามาก็จะเห็นเลย
ภาวนา
ที่จอดรถมี ใช่ค่ะ มีที่จอดรถ เราเช่าที่จอดรถไว้แล้วค่ะ ไปกันได้นะคะ ไปเจอกันได้ที่ร้านค่ะ